สวัสดีบี เรามีเรื่องจะปรึกษาหน่อย
สวัสดีเอ มีอะไรจะปรึกษาเราเหรอ
เราเห็นว่าปกติบีเชี่ยวชาญเกี่ยวกับด้านการเงิน เราเลยอยากจะปรึกษาเกี่ยวกับการเงินหน่อยน่ะ พอดีเราอยากขยายร้านแฟชั่นของเรา แต่เงินทุนตอนนี้ไม่พอเลย
ถ้าเป็นการขยายธุรกิจระยะกลาง ลองพิจารณาเงินทุนระยะกลางสิ ระยะเวลาประมาณ 1-5 ปี เหมาะกับการซื้อเครื่องจักรใหม่ หรือเพิ่มสต็อกเสื้อผ้า
เงินทุนระยะกลางคือยังไงหรอ
เดี๋ยวเราอธิบายให้ฟัง การจัดหาเงินลงทุนระยะกลาง หรือ Medium Term Financing คือการจัดหาเงินทุนสำหรับธุรกิจที่มีระยะเวลาการลงทุน อยู่ระหว่าง 1-5 ปี โดยส่วนมากเหมาะกับธุรกิจที่ต้องใช้เงินทุนเพื่อขยายกิจการ ซื้ออุปกรณ์ เครื่องจักร หรือเพิ่มสินค้าบริการใหม่ๆ นี่แหละ คือเงินลงทุนระยะกลาง
แล้วเราจะหาแหล่งเงินทุนจากที่ไหนได้บ้างหรอ
แหล่งการจัดหาเงินทุนระยะกลางมีหลายแบบเลย ได้แก่ 1. เงินกู้จากธนาคาร ก็จะกำหนดระยะเวลา 1-5 ปี มีอัตราดอกเบี้ยคงที่หรือผันแปร และอาจมีหลักประกันหรือไม่ก็ได้ 2. หุ้นส่วนหรือผู้ร่วมลงทุน ร่วมหุ้นและแบ่งผลกำไร อีกอย่างคือช่วยลดความเสี่ยงการลงทุนของเจ้าของคนเดียว 3. สินเชื่อพาณิชย์ หรือวงเงินเครดิต ใช้สำหรับซื้อสินค้าหรืออุปกรณ์ และยืดหยุ่นและสะดวกในการหมุนเวียนเงินอีกด้วย
โห มีหลายแบบเหมือนกันนะ แต่ละแบบน่าสนใจมากๆเลย แล้วการจัดหาเงินทุนระยะกลางมีข้อดีกับข้อเสียอะไรบ้างหรอ
ในส่วนของข้อดีของเงินลงทุนระยะกลางนั้นทำให้มีเวลาเพียงพอให้ธุรกิจปรับตัวและคืนทุน ได้ผลตอบแทนสูงกว่าการลงทุนระยะสั้น และสามารถวางแผนกลยุทธ์และขยายตลาดได้ แต่สำหรับข้อเสียเองก็มีเหมือนกันนะ ข้อเสียเงินทุนไม่หมุนเวียนเร็วเหมือนระยะสั้น ต้องติดตามผลและบริหารความเสี่ยงอย่างต่อเนื่อง และต้องมีการวางแผนและบริหารจัดการที่รัดกุม
ถ้าฟังจากข้อดีและข้อเสียแล้วก็น่าสนใจอยู่นะ งั้นต้องทำยังไงบ้าง
เราสามารถขอสินเชื่อระยะกลางจากธนาคาร หรือหาผู้ลงทุนร่วมทุนก็ได้ ข้อดีคือไม่สั้นเกินไปและไม่ยาวเกินไปทำให้จัดการเงินได้ง่ายด้วย ดูนี่ ถ้าเรากู้ธนาคาร 500,000 บาท ระยะเวลา 3 ปี ผ่อนเดือนละประมาณ 145,000 บาท รวมดอกเบี้ยแล้ว
ถ้าเราเลือกนักลงทุนร่วมทุนล่ะ
นักลงทุนจะให้เงินทุนแลกกับหุ้นบางส่วนของร้าน การตัดสินใจขึ้นกับว่าอยากรักษาสัดส่วนความเป็นเจ้าของมากน้อยแค่ไหน
เข้าใจแล้ว การจัดหาเงินทุนระยะกลางช่วยให้เราไม่ต้องกังวลเรื่องกระแสเงินสดสั้นๆ แต่ก็ไม่ผูกพันยาวเกินไป ขอบคุณนะบี
เดี๋ยวถ้าเราไปธนาคารมีคำแนะนำอะไรไหม
เราแนะนำว่าให้วางแผนธุรกิจชัดเจน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญ ช่วยให้ธนาคารมั่นใจ และให้วงเงินที่เหมาะสม
เข้าใจแล้วครับ เราจะวางแผนให้ดี และจะเตรียมเอกสารให้ครบ
สวัสดีครับ พอดีผมสนใจสินเชื่อระยะกลางครับ พอดีจะขยายร้านเสื้อผ้าครับ
สวัสดีครับ คุณเอสนใจสินเชื่อระยะกลางใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สำหรับสินเชื่อระยะกลาง ธนาคารจะพิจารณารายได้ของร้าน ผลกำไร และแผนธุรกิจของคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
บี ขอบคุณมากที่ช่วยแนะนำ เราได้รับเงินทุนจากธนาคารแล้ว
ดีใจด้วย ตอนนี้เอก็สามารถสั่งเสื้อผ้าใหม่และทำโปรโมชั่นได้เลย
การจัดหาเงินลงทุนระยะกลาง เหมาะกับธุรกิจอย่างร้านเราจริง ๆ เพราะไม่ต้องกังวลเรื่องการคืนเงินเร็วเกินไป แต่ก็ยังควบคุมการขยายร้านได้
ใช่แล้ว การบริหารเงินทุนระยะกลาง จะช่วยให้ธุรกิจเติบโตอย่างมั่นคงอีกด้วย
ตอนนี้ร้านเราใหญ่ขึ้น ลูกค้าเพิ่มขึ้น เงินทุนระยะกลางช่วยร้านเราไว้มากจริง
การจัดการเงินทุนให้เหมาะสมกับระยะเวลาธุรกิจสำคัญมาก
ๆ เราจะเริ่มวางแผนขยายสาขาใหม่ต่อไป ขอบคุณสำหรับคำแนะนำทุกอย่างนะบี
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการจัดหาเงินลงทุนระยะกลาง ผู้จัดทำหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ชมนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย